เกมแดร์คลาสสิเกอร์เมื่อวันเสาร์นะคะ คู่ดึกเนี่ยก็
เรียบร้อย
บาเยิร์นคาบ้านเลย
พลังหมด
ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นบาเยิร์นในลุคแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแดร์คลาสสิเกอร์นอกจากเราจะถ่ายทอดสดแล้วมันมีงาน
ถูกต้อง
Watch Party ที่บาเยิร์นไทยแลนด์แล้วก็
อ๋อ อูนไปมาเหรอ
ใช่ค่ะบาเยิร์นไทยแลนด์จัดแล้วก็ร่วมกับทางบุนเดสลีกาด้วย
เป็นไงฮะงานสนุกไหม
แล้วก็มี สนุกนะมีเชิญรอยมาคายมาด้วยตำนานดาวยิงดัตช์นะคะ
ใช่ใช่ผมเห็นภาพแล้ว
ใครที่เป็นแฟนบอลฮอลแลนด์แล้วเนเธอร์แลนด์กับบาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะจำกันได้สำหรับรอยมาคายนะคะ เกมนี้ก็เอาจริงๆนะ คือทีแรกอ่ะอูนคิดว่าน่าจะเสมอ
อือฮึ
แต่ว่าพอผ่านไปสัก10 นาทีนะ <laughs> ขอโทษนะ บาเยิร์นไม่น่าชนะจริงๆอ่ะ
อืม
คือเล่นแบบอ่ะปกติถ้าดูปกติดูที่บ้านอ่ะอูนก็จะดูแบบในเว็บไซต์ของเราใช่ไหมดูจากในแล็ปท็อปหรือว่าดูจากในโทรศัพท์ซึ่งพอจอมันเล็กอะเราก็จะโฟกัสแค่คนที่ได้บอล
อือหือใส่ก้อย อืม อืม อืม
แต่พอไปที่งาน Watch Party อะค่ะ มันเป็นจอยักษ์เนาะจอใหญ่ มันเลยทำให้เราได้เห็นรายละเอียดเยอะอะค่ะ แล้วพอดูปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่า
อืม
อีจังหวะที่ใครได้บอลปุ๊บอะแล้วมันไม่มีการแบบ mark ตำแหน่งไม่อะไรเลยของบาเยิร์นอะก็เลยรู้สึกว่าโห
ขยับนู่นนี่นั่น หมดใจ
บาเยิร์นผิดฟอร์มไปเยอะ เราไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดจากที่ทูเคิล มาครั้งนี้ หรือมันแบบใจนักเตะมันไม่สู้แล้วมันถอดใจกับการลุ้นแชมป์ปีนี้ไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอะแบบบิ๊กแมตช์ขนาดเนี้ยทำไมเล่นกันเหมือนแบบไม่มีทรงเลย
อืม มันพลังหมดจากเลเวอร์กลับมาชนะด้วยแหละ คือถ้ามันจบ 0-1ไงนึกออกปะ
อืม
ถ้าเลเวอร์มันโดนนำ และแพ้เนี่ย ดอทบาเยิร์นเอาแน่เพราะบาเยิร์น
แล้วมันไม่มีความฮึดสักนิดนึงเหรอคะพี่ป๊อปแบบว่า
ไม่ฮึดเดี๋ยวอูนโดนท้ายเกมไม่รู้กี่รอบแล้วไง มันคือมันลุ้นนึกออกปะพอมันลุ้นกำลังจะได้เลเวอร์คูเซ่นมันก็มา
อือหือ
มันไม่ได้มาเสมอมันมาแซงอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วคือลองคิดดูถ้าอ่ะสกอร์เมื่อคือวันนั้นเลเวอร์คูเซ่นเล่นไม่ดีและถ้าจบฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 1-0 เนี่ย ผมบอกวันนั้นผมโพสต์ Facebook เนี่ยผมบอกเลยดอร์ทมุนด์ตายแน่นอน
โอ้คุณต้องขอโทษแฟนบอลก่อนเลยนะคะ
เออ ใช่
คุณเจิมเอาไว้
ก่อนโรเบิร์ตอาร์ดีดิงอ่ะผมบอกเลยถ้าหากคุณชายแพ้เนี่ยผมบอกเลยดอร์ทมุนด์ตายแน่นอนเพราะว่าถ้าเขาชนะเนี่ยมันจะเหลือ7คะแนน
<laughs> ค่ะ
ถูกป่ะ
อือหือ
แล้วเขาเล่นในบ้านเขาไม่กลัวดอร์ทมุนด์อยู่แล้ว
อืม
ชนะเหลือ7แล้วลุ้นต่อแน่แต่คือแบบ เอาอันดิด1-1เอาแพทริกชิก
อืมอืม
นี่ทีมงานผมยัง move on ไม่ได้เลยนะบางคนยังบอกว่า
<laughs>
ไอ้ลูก 2-1 เนี่ยทำไม VAR ไม่ตีเส้น
อ่า
แต่ผมบอกมองอีกมุมว่าถ้าจะหาว่าเข้าข้างเนี่ยมันต้องเข้าข้างให้เลเวอร์ไม่ชนะสิมันถึงจะสูสีเพราะตอนนี้แต้มมันห่าง
อืม อืมเพื่อความมันเพื่อความเร้าใจซึ่งพอผลออกมาแบบนี้ปุ๊บทูเคิลก็ยกธงขาวไปเรียบร้อยแล้วยกแชมป์ให้เลเวอร์คูเซ่นไปเลย
ถูกป่ะ เพิ่งรู้เหรอ
ซึ่ง <laughs> จริงๆแต่ว่าการที่เขาออกมาพูดแบบเนี้ยมันก็ทำให้เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์นะคือในแง่ของความเป็นจริงมันใช่แหละแต่ว่าคุณเป็นเหมือนแบบแม่ทัพอะ
เข้าใจ
แล้วคุณรีบมายกธงขาวทั้งๆที่จริงๆอะมันก็ยังพอจะเป็นไปได้อยู่ไหมถึงแม้ว่ามันจะยากมากๆอะไรเงี้ย
เสือได้ไหมครับเสือด้วย คือไม่ต้องพูดก็ได้
อืมพูดทำไม
ก็จะไปแล้วไง
<laughs> ทิ้งบอมสักนิดหนึ่ง